สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เสียงดังไม่ได้
กี่โมงละ
ประมาณเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หอรอบมอนะครับวันนี้เป็นหอของไอ้บ้านเนี่ยอันนี้เป็นเจ้าของห้องนะครับคอนโดเนี่ยเป็นคอนโดเดียวกับพี่ยินดี้กับคิงห้องนี้พิเศษกว่าห้องอื่นเดี๋ยวขอเข้าไปแล้วค่อยพูด
ห้องนี้พิเศษห้องอื่นตรงที่ว่า
มึงเปิดเถอะกูอยากพูดดังๆมากเลย
ว้าว
ว้าว
ยังไม่ได้ยิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน พูดดังได้สักทีนะมานี่คือ kave condo นะครับตอนที่ 20 แล้วเราสัญญาว่าจะพูดชื่อคอนโดตั้งแต่ตอนที่ 20 เป็นต้นไป 20 แล้วปีนี้ EP ที่ 20 นะครับห้องนี้เป็นห้องที่พิเศษกว่าห้องอื่นคือใหญ่กว่าห้องอื่นเลยทีเดียวเชียว2ห้องนอนปะ
ถูกต้องครับ
คือห้องที่เราไปดูมาก่อนๆเนี่ยห้องนอนเดียว 24 ตาราง 26 อะไรสักอย่างนึงแถวๆเนี้ยแต่ห้องนอนเดียวอันเนี้ย2ห้องนอนใหญ่ชิบหายที่แต่โอ้หรูจริงๆแต่มันโถยวางเลยเนี่ยมาห้องมึงก็เหมือนห้องกูอย่างแรกก่อนเลยเปิดมานี่ก็ว้าวว้าวแล้ว
ข้างหน้าใช่ไหม ห้องน้ำใช่ไหมครับ
ห้องครัว มันเพิ่งจบก่อนนี่คืออะไรวะเนี่ยมึงเห็นป่ะตู้เสื้อผ้าเอ้ยไม่ใช่เครื่องซักผ้าเขาแถมให้ด้วยเหรอ
เขาแถมให้ครับ
เชี่ยปกติไปห้องไหนไม่มีแถมใช่ป่ะตั้งแต่ดูหอเรามองมาแทบจะไม่มีเลยเท่าที่ดูมานี่คือห้องแรก
ไม่มี ใช่ครับ
ไมโครเวฟแถมอยู่แล้ว
แถมอยู่แล้ว
แต่ครัวแม่งสวยวะ
สวยจริง
ครัวของ kave condo มันสวยนะครับทุกคนครับเนี่ยมาหมดเลย
เอามาเองหมดเลย
อะไรที่เขาให้มาเรา
อันนี้เขาให้ครับผมอันนี้ก็ให้ครับนี่อันนี้กับอันนี้
อ๋อก็คือให้ทั้ง
ให้ทั้งหมดเลยตู้เย็นครับตู้เย็น
โอ้ว้าวว้าวว้าว
โอ้ย
อยู่กับผมไม่มีอดตายครับผม
โอ้ อยู่มานานยังอ่ะ
อยู่มาสอง
2 วันนะ
ก็บอก
2 เดือนเหรอ2 เดือน
ตัดกันผมอยู่มาสองครับ
2 เดือน
สองวัน เห็นไหม
เฮ้ยมีแมวด้วยห้องนี้มีแมวแล้ว
ของนะครับ คือเหตุผลที่ผมเลี้ยงแมวนะครับก็แบบว่า
แคสเปอร์
เฮ้ยสนใจกูก่อนคือเหตุผลที่ผมเลี้ยงแมว
แคสเปอร์แคสเปอร์
ไอ้สนใจสนกูอยู่นี่ผมที่ผมเลี้ยงแมวนะครับแบบเวลาแบบมีสาวอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นดูแมวห้องพี่ไหม
วันน้ำห้องน้ำนะ
เป็นดูแมวห้องพี่ไหม
วันน้ำห้องน้ำนะ วันน้ำห้องน้ำวันน้ำห้องน้ำวันน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่สะอาดมาก
เฮ้ยห้องน้ำใหญ่กว่าห้องคิงอีก
กลไกของห้องนี้มันดีอยู่อย่างคือที่ผมไม่เอาแปรงสีฟันกับโฟมหน้ามาเพราะว่าก๊อกน้ำมันสามารถแบบสั่งได้
ไงวะ
สมมติเราอยากแปรงฟันใช่ไหมเราก็พูดอะเราพูดภาษาอังกฤษใส่มันเฮ้ยกูอยู่นี่กูอยู่นี่สมมติถ้าผมอยากแปรงฟันเนี้ยเราต้องพูดภาษาอังกฤษใส่มันซ้ายขวามันก็จะแปรงฟันให้เรา
ไปฝาง
ซ้ายขวา
ดูแมวดีกว่าไอ้เหี้ยดู
งงแล้ว ที่อะไรกับมึงนี่
ดูห้องน้ำ
ห้องน้ำก็เหมือนห้องคิงเลยมาดูดิมาดูใกล้ๆเลย
มันก็จะประมาณนี้แหละครับห้องน้ำมันก็ใหญ่กว่าเพราะมันมีสันตรงนั้น
หรือใหญ่กว่าวะคิงใหญ่กว่าใหญ่กว่านิดนึงป่ะ
นี่มันมีสันเอาไว้ทำไมไม่รู้
สันเอาไว้ใส่สมุดใส่กระดาษ
ใหญ่กว่านิดนึงนะ
นั่น
ใช่ใช่ใหญ่กว่านิดนึง
โอเคอันนั้นก็ให้มาเคไปต่อ
ใช่โอเค
นี่มันมีสันนี่มันเอาไว้ทำไมไม่รู้เอาไว้ทำไมไม่รู้
ใส่สมุดใส่กระดาษ
ใหญ่กว่านิดนึงนะเคไปต่อเคไปต่อ
ใส่กระดาษ ใช่โอเคโอเค
มีลำโพงกี่ตัว
มีลำโพงหนึ่ง
เฮ้ยมีห้องด้วยเหี้ย
โอเค
กูนึกว่ามีแค่นี้
ใช่มันมีห้องนอนไงเดี๋ยวค่อยไล่ทีละห้องอันนี้เคยเห็นตั้งแต่ห้องคิงแล้วน่าจะรู้นะฮะ
ใช่ มีครับแต่ยังไม่ได้เปิด
เอาไว้ไปดูหอรอบมอของพี่อินดี้อ่ะ EP ที่ 10 กับ 17 หรือ 8ของมึงหอที่มันหรูๆว่าหอคิงอ่ะไปลองไปดูเอาก็ดีอย่างนั้นแหละมาดูตรงนี้ดูตรงนี้แค่ตรงเนี้ยที่เดียวก็ทั้งห้องคิงแล้วปะเนี่ย
ใช่ครับ ใครเข้ามาก็กลัวผมบอกเลย
ทำไมวะ
ผมมีปืน
แล้วไงต่อ
ผมสามารถ
ปืนอยู่ที่อ้ำแล้ว
ผมขอโทษครับผมออกให้ครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ปืนของเล่นปืนบีบีกัน
อัดแก๊สเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้เอาไปเข้าฉากหนัง
ถูกต้อง
เฮ้ยมีคนหล่ออยู่ในกระจก
ใช่ไหมไอ้เหี้ย
ใช่ไหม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 
เห็นอยู่ 3 คนนะตอนเนี้ย
แต่กูว่ากูหล่อกว่าว่ะไอ้เหี้ยทำไมรู้สึกแปลกๆหล่อมากๆเลยเนี่ยห้องนี้นะครับเหมาะกับห้องสำหรับปาร์ตี้เพื่อนๆครับเพราะว่ามันมีหมอน1 2 3
เขาให้มาไหมเนี่ย
ให้
เนี่ย
ให้
นี่
ให้
ผมก็ให้
อาริกาโต
นี่ก็ให้
ให้
นี่ด้วย
อาริกาโต
อ๋อ
ญี่ปุ่นเฉยเลยใช่
ให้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 อันนี้โต๊ะคอมนี้
ให้ ให้
จริงไหมเนี่ยก็คือย้ายมาจากคอมเลยทีนี้
yes yes
อุ้ย
อันนี้หูฟังให้
บัญชีธนาคารนะครับ
บัญชีธนาคารให้
ธนาคารใจเย็นๆใจเย็น
ก็คือเขาก็เปิด
ไม่ครึ่งเลข
เครื่องคิดเลข
ใช่
นี่กกตกำลังขาดเลย
ถึงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะรีโมทแอร์3 อันเลยอะ
ถูกต้องครับผม
แปลว่ามี3 ตัวเลยเนี่ย
หนึ่งข้างในสองห้องนั้นอีกสามเป็น
อ๋อ
อันนี้
พี่เคียให้กระปุกเงินด้วยเหรอเนี่ย
ของกู
อารมณ์แบบว่าห้องมันแพงน้องแถมปุกเงินได้ด้วย
ใช่
เฮ้ยมึงแต่ทีวีใหญ่กว่าห้องกูเยอะมากเลยนะไอ้เหี้ย
ใหญ่
เยี่ยมแต่แม่งใหญ่จริงไซปาร์ตี้อ่ะ
ใช่ปาร์ตี้ใช่
เออ
ก็อยากชวนเพื่อนมาอยู่
นี่คืออะไรโคมไฟเหรอเขาให้มาเหรอ
ผมไฟครับใช่เขาให้มา
ทำไมเขาให้ทุกอย่างเลยวะ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยลองนอนนะ
เชิญครับผมนี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ
มี เฮียประธานาธิบดีปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งใหญ่สัตว์อ่ะ
อุ้ยนิ่มด้วย
โอ้ชั้น2ถ้าแม่งอยู่สูงกว่านี้จะดีกว่านี้มากเลย
ผมว่างั้นผม
เดี๋ยวเราจะโดดกันเลย
โอ้ยนิ่มมาก
โดดแบบกลัวเอาไหลลงไงอ่ะโดด
รู้จักท่ากล้วยปั่นไหมครับ
ไว้ปั่น กระโดดตุ้ม กูไม่ตัดแล้วนะ นี่มันต้องอย่างนี้นี่ มึงต้องมีจังหวะสโลว์อ่ะนี่มันต้องแบบว่าเฮ้ย เฮ้ย นี่แต่เตียงดีว่ะอันนี้เขาให้หมดเลยเหรอ
ให้หมดเลยให้หมดเลย
แต่ว่าอันนี้ซื้อเองปะ
ไม่ผ้าปูที่นอนอะไรเขาให้หมดเลย
จริงปะเนี่ย
ใช่ห้องนี้นอนได้4 คนครับ
ไอเนี่ยพวกเนี้ยเขาให้ด้วยเหรอ
เขาให้หมดเลย
เพราะว่าปกติเขาจะไม่ให้เขา
ไม่ ผ้าปูที่นอนหมอน
ต้องให้ไปซื้อเองโอมไฟทุกอย่างให้หมดเลย
ให้หมด
เชียร์แม่งมาแต่ตัวกุมเงินมาอย่างเดียวเลยทีนี้
เสื้อผ้าก็ให้ เสื้อผ้าเขาก็ให้
นี่
จริงนิ่มมาก
เตียงใช่ไหมใช่ไหมไม่แต่
จริงนิ่มสัตว์ ที่ซ่อนชูที่ซ่อนชู
กูจะคุยมันกูคุยกับมันไม่ต้องมาอันนี้นะดูจากตู้เสื้อผ้าแล้วนะครับผมว่า
คนนั่ง
คือจากที่ดูอ่ะห้องคิงจะมีแค่2ล็อกใช่ไหม
ใช่
อันนี้เพิ่มมาอีกล็อกหนึ่งใช่ไหม
สวัสดีครับผมเพิ่งมาจากเคอรี่ครับผมมาส่งของครับ
อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
เออใช่ใช่เงียบขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เงียบขึ้นเยอะเลย
มีตัวล็อกอะไรไหม
อันนี้เปิดข้างเดียวพอครับผม
ทำไมวะ
อันนี้มันมีแต่จริงๆในผมไม่ค่อยอยากให้ดู
โอเค
นะครับ
ก็อันนี้เท่าคิง2 ล็อกเนี้ยเท่าคิงแต่ว่ามันเพิ่มมาล็อกนึง
ใช่ อ่ะฮะ ถูกต้อง
แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือด้วย
ก็เอาไว้แบบเสียบโคมไฟครับเล่น
ชอบอ่ะนี่คือมันเพิ่งเกิดใช่ไหม
ๆมัน2 เดือนกว่า
2 เดือน
เพิ่งซื้อมาชื่อน้องแคปเปอร์ถ้าเกิดสาวคนไหนนะครับอยากจะมาดูห้องพี่นะครับก็มาดูแมวของพี่ได้นะครับผม
น่ารัก โอ้ยดีกว่าห้องไอเปียโนอีกแมวอะแมวว่าเปียโนไม่เล่นกับกูเลย
น้องหนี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 
จังหวะจุ๊บแมวจุ๊บ
ห้องนี้ก็เป็นห้องแบบห้องเล็กห้องนอนเหมือนกัน
อันนี้คือแถมให้เหรอ
แถมให้หมดเลย
แถมนี่ได้เหรอ
แถมคนนี้ก็แถม นี่ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อแถมครับดูระเบียงข้างนอก
มีสองระเบียงว่าประเด็น
ใช่มันมีสองระเบียงระเบียงนั้นคือมันเป็นแค่แบบหน้าต่างแต่อันนี้เป็นระเบียงพวกตากพงตากผ้าอะไรประมาณเนี้ยระเบียงก็จะใหญ่นิดนึง อะไรครับอะไรฮะ
เอาโดนขังมามึง
ไปเราโดด
กระโดดไปได้อยู่นะ
แต่อย่าเลยเพื่อน
ผมเคยมีความคิดนะผมมีรถสักคันหนึ่งแล้วผมแบบขึ้นห้องไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็จะแบบปีนขึ้นรถมาแล้วก็ปีนขึ้นมาแต่ข้อเสียตรงนี้นะครับคือขโมยน่าจะขึ้นได้
มึงอ่ะเพิ่งกำลังชี้วงให้กระลอกเว้ย
เออว่ะ
มึงกำลังบอกว่าเนี่ยสามารถทำงี้ได้นะครับ
เออใช่ใช่ใช่ถ้างั้นเนี่ยใครที่อยากจะมาขโมยอย่านะครับแต่ที่จะทำ
มึงคิดว่าเขาจะฟังไหม ถ้าสมมติว่ามีเมทก็คือ
มีเมทก็อาจจะให้เมทนอนนี่
ก็แล้วแต่ตกลงแต่คนที่อยู่ห้องเนี้ยจะถูกกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ห้องมันเล็กมันเล็กห้องแต่ว่าห้องนี้ดูส่วนตัวเดียว
ใช่ครับ มันก็เป็นส่วนตัวแหละแต่ว่ามันข้อเสียตัวนี้มันไม่มีตู้เสื้อผ้าให้เป็นตู้แบบเนี้ยคล้ายๆตู้เก็บของอะไร
ก็คือมึงต้องไปใช้ร่วมกับห้องเมื่อกี้
yes หรือว่าอาจจะแบบซื้อตู้เสื้อผ้าเล็กๆอ่ะมาไว้ใช้เอง
ตกลงว่าห้องเนี้ยเช่าหรือซื้อ
เช่าครับเช่า
เท่าไหร่ต่อเดือน
17,000ครับผมเช่า 17,000
17,000 ถ้าสมมติอยู่กับเพื่อนหาร2เท่าไหร่วะ 8,500 9,000ค่าน้ำค่าไฟอีกน่าจะเท่ากับห้องคิงค่าน้ำค่าไฟ
ประมาณ 9,000
ใช่
ถามได้ดิค่าไฟล่าสุดโดนเท่าไหร่
300
300
ถูกสัตว์
ถูกมากเห็นไหม
ค่าน้ำ 60บาท
แต่กูว่าห้องนี้น่าโดน500
ทำไมครับ
กูว่ามันน่าจะใช้ไฟเยอะไงห้องใหญ่
สิ่งที่แถมมาก็คนก็แถมคนที่แถมครับคนที่แถม
เฮ้ยแถมผู้ชายด้วย
แถมผู้ชาย
ใช่แถมผู้ชาย
ห้องสำหรับผู้หญิงไหมเนี่ย
มึงแถมไม่เกตด้วยประเด็น
แถมผู้หญิงด้วย
เอ้ยมึงบ้านคนอื่นเขาป่ะเนี่ยฮะ
ห้องนี้สามารถอยู่กันได้ประมาณ3คนอาจจะแบบห้องใหญ่นอน2คนห้องเล็กนอน1 คนนี่แหละพูดจริงพูดจริงเรื่องจริง
อ่ะอันนี้พูดจริง สมมติหาร3
หาร3ได้หาร 3 17หาร3
17,000หาร 3
เอาอย่างนี้สมมติมีแฟนก็สามารถมีแฟน2คนได้ใช่ป่ะ
ค่าน้ำค่าไฟ ถูกต้องถ้าแบบว่ามีแฟนจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีแฟน2คนนะครับ4คนก็ได้มีคนหนึ่งเราก็นอนกัน2คนในนั้นอีกคนหนึ่งเอายัดตู้หนึ่งที่ผมเข้าไปอีกคนหนึ่งมานอนนี่เห็นไหมพิว
คือมันมีหลักสมการไหมคือสมมติว่ามึงมีรายได้ 20,000 แฟนมึงมีรายได้ 20,000 เท่ากับ 40,000 ต่อเดือนแต่ถ้ามึงมีแฟน2คนได้อีก 20,000กลายเป็น
อย่า อ่าฮะ
60,000 ต่อเดือน
เออ
ถ้ามึงมี4คนนะกลายเป็น100,000ต่อเดือน
เออ
<laughs> มึงคิดดูดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันน่าคิดว่ะเฮ้ยเรามันบอแวว่ะ
นี่พอเลยไม่ได้เดี๋ยวปลูกฝังความคิดแบบผิดๆไม่เอาไม่ดีเดี๋ยวเรื่องส่วนกลางเราไม่พาไปดูเพราะมันดึกแล้วตอนนี้มันก็ตี
มันดึกแล้ว
1 จริงๆไปดู
ส่วนกลางก็ไปดู EP อื่นเอาแล้วกัน
EP ที่10ไม่ก็
18
18มีอะไรอีกไหมที่อยากจะแนะนำไหม
กูอยากรู้มากกรอบรูปนี้คืออะไรวะ
กรอบรูปคือเขาให้มามันเป็นภาพที่ผมสั่งทำโดยเฉพาะ
โอ้ยเคอ่ะพูดไปเลยขนาดนี้แล้ว
มันเป็นภาพที่ผมสั่งทำโดยเฉพาะครับประมาณ4 ล้าน
หมายถึง 4 ล้านเหรอ
400 บาท ไอ้สัส ส่วนอันนี้ก็เป็นรถผมเองสมัยที่ผมยังไม่ค่อยเกิดแต่ว่า
เขาว่าไม่เกิดเดี๋ยวพอเข้าใจแต่ไม่ค่อยเกิดอะคืออะไรไอ้เหี้ย
ระบบ security ห้องนี้ก็ดีนะครับเป็นแบบนี่นะครับนี่ครับเป็นแบบ
มึงคือมันก็ดีแหละก่อนที่มึงจะกดรหัสให้พวกกูดู
ปอนมันต้องเบอร์ตรงที่กดรหัสไง
แต่ไม่ได้บอกชั้นว่าอยู่ชั้น2 ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้บอกชั้นว่าอยู่ชั้น2
แล้วก็ตึกก็ไม่ได้บอกอยู่ตึกบี
ตึกใช่ไม่ได้บอกว่าตึก
แม่บอกอยู่ห้องไหนนะ
ไม่ได้บอกว่าอยู่ห้อง จริง
เฮ้ยแต่ห้องนี้ใหญ่จริง
ใหญ่
ห้องใหญ่กว่าห้องคิงถ้าจะเป็นห้องคิงน่าจะตัดตั้งแต่ห้องเนี้ย2ห้องเนี้ยไปแล้วใช่ไหมน่าจะตัดไปแล้วฟึบไปเลย
ใช่ใช่ เปรียบเทียบกับห้องกูจังเออห้องกูมันจนไอสัตว์
เฮ้ยเฮียคนอยู่เคฟไม่จนนะเว้ยเฮียเคฟแม่งแพงยิ่งหายอุ้ย
คนยูเคก็ไม่รวยเหมือนกันครับ
ดูอย่างโดมเป็นตัวอย่าง
ดูอย่างกูเป็นตัวอย่าง
จนใช่ไหม
รวยเอ้ยจอย
ห้องนี้ กระจกเยอะมากเลยถ้าเห็น
ได้กระจก
นี่ก็มีห้องนอนก็มี
เอาไว้แบบผมอยากจะบอกมากเลยกระจกห้องนี้มันเยอะตรงที่ว่าแบบสองห้องน้ำใช่ไหม
คนหล่อแล้ว
โอ้ยหล่อว่ะเดินออกมาไม่พอกำลังจะมาทำกับข้าวมาล้างมือเฮ้ยหล่อว่ะแล้วพังเดินไปกำลังจะเข้าห้อง
เฮ้ยลอย
เจออีกแล้วเจออีกแล้วกระจกอีกแล้วอู้หล่อจะไปตักผ้าใช่ไหมเดินผ่านมา
สะดุด
อู้ เฮ้ยหล่อ
โดมกูมีอะไรจะบอก
ว่า
สมัยก่อนเขามีความเชื่อว่ากระจกเป็นทางผ่านเข้าสู่โลกวิญญาณการที่เราปิดไฟทั้งหมดแล้วยืนหน้ากระจกแล้วจุดเทียนมึงจะมองเห็นวิญญาณอีกด้านหนึ่งของกระจก
แล้วผมเป็นคนแบบไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่
แล้วเป็นไงลองไหม
ก็ดีเหมือนกัน
แต่ว่าลองคนเดียวแล้วก็มาพูดถึงกูนะแบบค่อยค่อยมาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้
ถ้ามึงกลับมาเล่าได้นะ
เฮ้ยจากหอเก่าไอ้โดมจะตามมาเปล่า
ได้ครับ ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยอันนี้เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังนะ
เล่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อเล่าในเราเล่าก่อนนอน
เฮ้ยแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ไง
คือโดมอ่ะเคยออกคลิป EP ที่ 3 แล้วก็ย้ายหออีกรอบนึงแต่ว่าหอนั้นไม่ได้ไปถ่ายเพราะว่ามันน่ากลัวเกินไปจะพูดด้านลบเยอะกว่าด้านดีก็เลยคิดว่าไม่เอามาลงไงแล้วคือโดมอ่ะสิ่งที่โดมเจอคือมีเสียงผู้หญิงแรปออกมาเวลาเราเล่นเกมกับโดมแล้วได้เวลาคุย talk คุย Discord เงี้ยมีเสียงผู้หญิงแรปออกมา
แต่ว่าผู้หญิงเสียงฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่คือไม่ใช่ผมที่ได้ยินคนเดียวจะเป็นไอ้จอนคิงก็ได้ยินคือได้ยินแบบไม่นัดกันมาด้วยคือเหมือนแบบได้ยินแล้วทักแล้วก็ข้ามวันแล้วก็มาทักอีกคือไม่ได้นัดกันอ่ะแต่ได้ยินจริงๆอ่ะเขาจะตามมาปะวะ
โอ้ยไม่ตามหรอก
อ่ะลองจุดเทียนหน้ากระจกดู
ใจเย็นเย็น
เอ้มันเล่นกับกล้อง
คือตากล้องแม่งก็จะแบบ
คือมึง
สนใจแต่แมว
คือตากล้องเป็นทาส เอางี้ดีกว่าระหว่างแมวตัวนี้กับแมวของเปียโนอ่ะใครหน้าตาดีกว่ากันเนี่ยเปิดโหวตดีกว่า
ทุกคนแม่งก็ต้องแบบ
แมวเปียโนชื่ออะไรนะคิรินอันนี้ชื่อแคสเปอร์
แมวเป็นโนชื่อคิริน ใช่
โอ้ยคอควายเหมือนกันเลย
ระหว่างคิรินกับแคสเปอร์นะครับใครหน้าตาดีกว่ากันนะโหวตนะครับ
ใช่
เอ้มันเล่นกับกล้อง
หอนี้ไม่มีอะไรสำคัญหมดยังหมดยังหมดยัง
หมดแล้วครับทุกอย่างนี้หมดแล้ว
ท้ายแล้วนะครับสรุปค่าห้องให้ฟัง
ค่าห้องก็เดือนละ17,000นะครับผมเช่าก็อยู่17,000ถ้าซื้อก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ใครจะซื้อก็
2 ล้านปะน่าจะ 2ล้านกว่า 2 ล้าน2
2 ล้าน จ่ายสองต่อ
2ล้าน4 2ล้าน6 7 8 9 10
มึงไล่ไปถึง4 ล้านเลยไป
น่าจะโดนสักอันนึงอ่ะ
สำหรับสักอันนึงนั่นแหละก็อยู่ห้องใหญ่ก็คุ้มแบบอยู่กัน2-3
พูดไป
คนมันคุ้มนะถ้าอยู่คนเดียวก็เนี่ยเน้นห้องเดียวก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเข้าไปก็อย่าไปคิดมากส่วนตัวผมแบบไม่ใช้แอร์ไงก็ใช้พัดลมอย่างเดียว
ว่าค่าไฟมึงน่าจะโดนสัก800อันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริง
700ไปขอ700แล้วกัน
อ่ะกูให้มึง700นะค่าไฟอ่ะ
ไป เขาขอโทษ
รีบๆใช้
ครับผมขอโทษครับ
ใช้ด้วย
ครับครับผม
ค่าน้ำคิงโดนเท่าไหร่
กู60
ค่าน้ำโดน60มึงน่าจะ180เพราะว่าของคอนโดกูอ่ะหน่วยละ35ก็คือกูโดนไป2หน่วย70บาทคิงอ่ะโดน60บาทกูก็เลยคิดว่าหน่วยละ 30 งั้นมึงอ่ะน่าจะโดนสัก3หน่วยอ่ะ3หน่วยเท่าไหร่ 90ประมาณนั้นแหละ
อือฮึ เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ ประมาณนั้นแหละ เพราะผมล้างจานด้วยพอดีนั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละครับ
อย่างนั้นสำหรับหอนี้ก็ EP ที่20แล้วขอลากันไปเพียงเท่านี้นะหอต่อไปแล้วเดี๋ยวเราจะกลับ
EP ต่อไป EP ต่อไป EP ต่อไป
EP ต่อไปนะครับเราจะกลับไป
ไม่บอกชื่อได้แล้วไม่เหรอ
จอนชอบ EP ต่อไปนะ
EP ต่อไป EP ต่อไป
เอาไว้เกริ่นไว้แค่นี้เอาเกริ่นไว้แค่นี้คลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
แมวดิดนิ้วหน่อย
มันไม่ใช่เรื่อง